สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3 ครับ วันนี้ก็อยู่ที่เก่า ยังไม่ได้ไปไหนครับ โอ้ แดดร้อน นี่ก็ทำความสะอาดในนี้ครับ จุดที่เราอยู่ คือฝั่งทางนู้นจะไม่ทำ ฝั่งทางนู้นผมจะทำแต่บริเวณแถวๆ ที่ผมอยู่นะครับ นี่ อย่างเช่นตรงนี้ ผมก็จะอยู่ตรงนี้ขาประจำ ตรงนี้ก็ค่อยๆ ทำไปครับ ร้อนก็พัก เหนื่อยก็พัก ไม่ต้องไปเร่ง ต้องไปรีบนะครับ คืองานของผมตามหลักคือขับรถนะครับ แต่อันนี้คือเก็บของเก่าขายครับ งานการไม่ได้ทำก็เก็บของเก่าขาย แต่ก็คือได้เงินเดือนเหมือนเดิมครับนี่ เก็บได้อย่างเยอะเลย อยู่ที่หางอีก เก็บแต่พวกขวดเศษเหล็กอย่างนี้ก็เนี่ย อย่างนี้ก็จะโยนกองไว้ ตัวนี้ก็เก็บไปบ้างแล้วครับ ก็ไม่ได้ทำเอาหน้าอะไรครับ แค่แก้เซ็ง เหมือนเราอยู่เฉยๆ อย่างเงี้ย เราดูแต่โทรศัพท์จนเบื่อแล้ว โอ้ ถังลม น่าจะเป็นของไอ้หลงมั้ง ถ้าเดาไม่ผิดนะ ตรงนี้ก็ดูสภาพแล้วผมยกไม่ไหวแน่ แก่แล้วครับ ยกไม่ไหว เอวไม่ไหว เก็บได้ยังเยอะเลย ขยะนี่ ยังทำไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลย โอ้ หมา เจ้าของเรียก <laughs> มันไม่ไป มันอยากอยู่นี่ ให้ดูโดยรวม เมื่อวานก็มีคนมาดูรถครับ ดูรถคันนี้ เขาจะมาดูแต่คันนี้เลยนะ ก็มีตินิดนึงตรงท้ายครับเนี่ย เขาว่าน่าจะทำอยู่ประมาณขนาดนี้ หล่อเลยครับ เห็นเขาบอกนะ ประมาณนี้ 50 เซนมั้ง หรือว่า 20 12 ฟุต 12 ฟุต ไม้บรรทัด 12 ฟุต ก็ครึ่งหนึ่งของเนี่ย ล็อกเนี่ย ผม ยังไง ไม่ถูก กะไม่ถูก อันนี้ก็ว่าจะเก็บเหมือนกัน ว่านู่นจะโยนไปข้างหน้าเลย คอยดูก่อนครับ แต่ถ้าทำตามแบบเอาจริงเอาจังเลยนะ เสร็จอยู่ ชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จ แต่นี้ทำไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวก็มีดราม่า งานการไม่ทำ <laughs> เดินถ่ายแต่คลิป <laughs> เอา ทำไง งานไม่มีเนาะ เถ้าแก่แกบอกว่า เออ สบายแล้ว อย่างเงี้ย สบายเลยเนาะ งานมันไม่มี เถ้าแก่ไม่หาให้ ให้ผมหาก็ ผมก็หาไม่เป็นนะครับ ถ้าผมหา ผมจะไปหาที่ไหน เพื่อนฝูงผมก็ไม่ค่อยมี ไม่เหมือนเถ้าแก่เด้ เถ้าแก่มีเพื่อนฝูงเยอะเด้ เดี๋ยวเก็บได้เยอะก็ของร้านของเก่าก็อยู่แถวนี้แหละ แต่เหล็กก็คือไม่เอาไปขายนะครับ เก็บไว้ให้แกคืน นี่ เก็บได้ ไปทิ้งเปล่าๆ ไง มันกระจัดกระจายอยู่แถวนี้แหละ เก็บไว้ให้แก เอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้ให้สนิมมันกิน เป็นปุ๋ยก็ <laughs> แล้วแต่เขา ไอ้นั้น คือเก็บให้แล้ว ทำงานชิวๆ ครับ เดี๋ยวไปดูกระบะกัน อันนี้กระบะนี้น่าจะ 6 เมตรกว่านะ 6 เมตร จับได้แล้วนั่นนี่ <laughs> จับได้แล้ว ถ้าจับจริง ไม่อยากจับครับ เลี้ยงมัน เพื่อออกลูกออกหลาน ก็ยังสวยอยู่ครับ กระบะ สวยอยู่ ผมว่าสวยอยู่นะ แค่มีตำหนิ นี่ ทำสีใหม่ อันนี้ก็ อันนี้ไม่ได้ผุนะนี่ ที่รอยเชื่อม รอยเชื่อมเขาเนี่ย น่าจะใส่เหล็กใส่อะไรนี่แหละ ดูข้างล่างครับ ยังสวย อู้ รกรุงรัง ผมว่าสวยอยู่ ที่แน่ๆ เนี่ย ผมว่ากระบะตัวนี้สวยกว่าครับ นี่ อันนี้เลยครับสวยนี่ พื้นข้างใน โอ้ อยู่ตรงนี้เย็น เย็นดีแฮะ เนี่ย ถือว่าโอเคอยู่นี่ กระบะแบบนี้นี่ นี่ อู้ ลวดเชื่อมพากันทิ้งเรี่ยราด มีอะไรไป ที่จะเอาไปแต่งรถนู่นบ้างไหม ขึ้นไปดูก่อน น่าจะไม่มีนะ ชำแหละเลยผมว่านี่ หัวนี่ โอ้ ชำแหละ ไม่ต้องชำแหละหรอกนี่ นี่ มีหาง ก็ถือว่าโอเคอยู่ หางตัวนี้นี่ สวยอยู่ น่าจะใช้การได้เลยแหละ น่าจะวิ่งพวกเหล็กนะครับนี่ นี่ เมื่อก่อนน่าจะวิ่งเหล็ก โอ้ โอ้ ได้วิ่ง โอ้ มีบังโคลนบ้างไหมเนาะ จะไปใส่หลง น่าจะไม่มี ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ